และผู้ชมคะเราไปมีการเปิดจุดฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามแล้วนะคะ
ครับ
ทางด้านสำนักงานประกันสังคมค่ะร่วมกับกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดจุดฉีดวัคซีนค่ะกระตุ้นเข็มสามนะคะเพื่อจะป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ไปครับ
ก็มีการเปิดจุดฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามค่ะที่บริเวณศูนย์การค้าอาเซียนพลาซ่าชั้นหนึ่งคอนโดอาเซียนตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะหลังจากสำนักงานประกันสังคมร่วมกับกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลาได้ตั้งจุดบริการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามทั้งที่เป็นคนไทยและก็แรงงานต่างด้าวจำนวน สามพัน คนค่ะซึ่งโดยเปิดให้บริการนะคะทำการทุกวันยกเว้นเสาร์อาทิตย์ค่ะและก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะและอีกหนึ่งช่วงเวลานะคะก็คือ สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาค่ะซึ่งไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะซึ่งในวันนี้ค่ะก็มีประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลารวมถึงแรงงานต่างด้าวก็ได้ทยอยเดินทางมารับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งทางนี้ทางกระทรวงแรงงานก็ได้เร่งประสานนายจ้างสำรวจผู้ประกันตนมาตรามาตราสามสิบสามที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามค่ะให้ผ่านระบบ e-service พร้อมตั้งจุดฉีดวัคซีนทั้งในกรุงเทพแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญนะคะสิบจังหวัดด้วยกันค่ะรวมทั้งหมด สามสิบสาม จุดฉีดก็เริ่ม สิบเจ็ด มกราคมเป็นต้นไปค่ะซึ่งสำหรับผู้ประกันตนที่เป็นคนไทยก็ต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงแล้วก็หลักฐานการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มสองค่ะมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ณจุดลงทะเบียนบริเวณทางเข้านะคะส่วนแรงงานต่างด้าวค่ะก็ให้นำพาสปอร์ตแล้วก็หลักฐานการฉีดวัคซีนค่ะเข็มหนึ่งแล้วก็เข็มสองที่สถานพยาบาลออกให้มายื่นมายืนยันนะคะต่อเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันค่ะซึ่งโดยวัคซีนที่นำมากระตุ้นนะคะฉีดกระตุ้นก็เป็นชนิดไฟเซอร์ผู้ที่ฉีดก็ต้องได้รับวัคซีนก็คือซีโนแวคหรือว่าซีโนฟาร์มค่ะสองเข็มมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนหรือผู้ที่ฉีดวัคซีนสูตรไข้ค่ะก็คือซีโนแวคไขว้กับแอสตราเซเนกาหรือได้รับวัคซีนเป็นแอสตราเซเนกาสองเข็มมาแล้วไม่น้อยกว่าสามเดือนค่ะสามารถจะจึงสามารถนะคะมารับการฉีดวัคซีนกระตุ้นที่จุดนี้ได้เลยนะคะซึ่งทางด้านนายธรรมรัตน์ศรีนนท์ค่ะหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลาสาขาหาดใหญ่ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าจุดฉีดวัคซีนแห่งนี้นะคะก็ตั้งขึ้นเพื่อให้บริการแก่ผู้ประกันตนมาตราสามสิ สาม ซึ่งถือเป็นอีกหน้าที่ในการดูแลสุขภาพแก่ผู้ประกันตนค่ะ ซึ่งผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม สาม นะคะ สามารถนำหลักฐานที่เอ่ยเมื่อสักครู่ค่ะ Walk in มาฉีดได้เลยนะคะ ซึ่งทางด้านนายวิรชัยดิษสุวรรณค่ะ หนึ่งในผู้ประกันตนนะคะ ก็เปิดเผยค่ะว่าดีใจมากๆเลยที่ทางประกันสังคมเห็นความสำคัญเรื่องสุขภาพของกลุ่มลูกจ้างค่ะ หลังจากทราบข่าวจากเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ ว่าเปิดให้บริการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม สาม ก็ตัดสินใจมาทันทีค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกันตนท่านอื่นๆนะคะ ให้มาฉีดวัคซีนด้วย เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองและสังคมค่ะ
ครับก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเพื่อให้เกิดสถานการณ์ที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของนะครับไวรัสโควิด สิบเก้านั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหแบบเป็นอะไรที่เราก็จะต้องลุ้นกันตลอดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าการไม่ตกนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีเนี่ยก็ถือว่านะครับน่าจะสามารถเอาชนะนะครับอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับด้วยความสำเร็จเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะ อืม